หนูก็วิ่งไปเรียกพี่แอมจะไปไหนเราก็ไปจับแขนเขาพี่เขาหยุดเดินแต่เขาไม่หันหน้ามาหาหนูนะแล้วเขาก็ทำปากมุบมิบเหมือนเขาเป็นคนแก่ที่เคี้ยวหมากอะค่ะพี่แนนพี่เจมส์เหมือนเขา
อา
อืม
แล้วถ้าเดินเขาอะเขาเดินช้านะพี่แต่เขาเดินไม่หยุดแล้วเขาก็หยุดตอนนี้พอเราจับแขนเขาเขาหยุดแล้วแล้วเขาก็หันไปพี่แอมจะไปไหนเขาก็หันมาแล้วเขาไม่พูดอะไรแต่สายตาเขาอะเหม่อลอยมากเขาอะมานั่งอยู่ตรงจุดที่เราอะไหว้ของเซ่นไหว้แต่สิ่งที่เขาทำคืออยู่อะเขาก็นั่งลงเขาก็หยิบขวดเหล้าเหล้าขาวอะค่ะพี่ขึ้นมากระดกแล้วจุดบุหรี่สูบ
อุ๊ย
ตอนนั้นเราก็แปลกใจเออแม่เปรี้ยวปากเหรอกินเหล้าเวลางานเหรอหรือไงแต่ว่าตอนนั้นใจเราคิดแล้วว่ามี
อืม
something มี something แน่นอนมันมีจังหวะที่จังหวะที่มันวุ่นจัดอะค่ะแล้วน้ำอะลืมต่อธูปกับต่อบุหรี่ตามที่เขาบอกไว้ฝนอะมันเริ่มลงเม็ดพี่แนนพี่เจมส์มันลงเม็ด
เออ
อืม
จริงแล้วบอกเฮ้ยฝนตกสิ่งที่พี่คนนี้ทำอะคือหันมาแล้วก็ตาแข็งใส่เราเลยพูดว่าทำไมไม่ต่อธูป